นี่ส้มที่ฉันเอามาจากสวนที่บ้าน เดี๋ยวทุกคนลองชิมนะ
ขอบคุณนะ
แผนดีจริงๆเลยนะเรื่องสร้างความสัมพันธ์เนี่ย ทำงานอะ ยังลากคนที่บ้านมาอีกเหรอ แถมยังพาพ่อเป็นภารโรงที่นี่อีก ทั้งขี้เหร่แล้วก็สกปรกทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ภาพลักษณ์บริษัทเสียหมด
ของถูกๆแบบเนี้ยยังกล้าเอามาให้คนอื่นอีกเหรอ ไม่อายคนอื่นหรือไง รีบเอาออกไปเลยนะ มันทำโต๊ะฉันเปื้อนหมด
ทำไมพวกคุณทำแบบนี้อ่ะเขาก็แค่มีน้ำใจเอาส้มให้เท่านั้นเอง
น้ำใจอ่ะ รับไว้ได้นะแต่ของอ่ะฉันไม่กินหรอก
นี่พวกคุณทำเกินไปนะ
ทำไม คิดว่ามีประธานบริษัทหนุนหลังแล้วอ่ะจะกล้าหือกับฉันได้เหรอ ฉันน่ะเป็นหัวหน้าส่วนแกแค่เด็กฝึกงานหัดเจียมตัวซะบ้างนะ
จริง ทำไมคุณกับคุณพ่อมานั่งกินข้าวข้างนอกอ่ะ
ก็ท่านประธานทุกคนไม่ชอบหนู แถมยังบอกว่าหนูกับพ่อขี้เหร่อีก กินข้าวข้างในอ่ะ ก็มีแต่จะทำให้ทุกคนกินข้าวไม่ลง
แรงงานอ่ะก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองนะ ผู้หญิงอ่ะถ้าอยากให้คนอื่นให้เกียรติเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มีระดับมากกว่านี้
ใช่ อย่างเธอน่ะทำได้อยู่แล้ว
เธอกับพ่อของเธอแค่ไม่ได้แต่งตัวแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีเท่านั้นแหละ เนี่ยคือกล้องวิเศษจะตรวจจับรูปทรงใบหน้าของเรา และสามารถแนะนำรูปแบบการแต่งหน้าที่เหมาะสมกับรูปใบหน้าของเธอได้ดาราหลายคนก็แต่งหน้าตามนี้แหละแค่สแกนหน้าก็รู้ได้แล้วว่าเป็นทรงหน้าอะไรจริงๆแล้วอ่ะคุณอะทรงหน้าสาวเย็นชาดวงตาสว่างสดใสแค่แต่งเติมรอบตานิดหน่อยก็สวยแล้วส่วนคุณลุง ทรงชายชาตรี ท่าทางดูมีสง่า เออคุณป่านครับเดี๋ยวพาเขาสองคนไปแต่งหน้านะครับ หน้าที่ทำความสะอาดห้องน้ำของเดือนนี้ พวกเธอสองคนรับผิดชอบไปเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ